ผมอายุ 51 ปี มีโรคประจำตัวคือเบาหวาน
อืม
ความดัน แล้วก็ไขมัน แล้วก็มีโรคหัวใจด้วย
อืม
อาการน้องชายไม่แข็งครับ พอจะมีทางออกหรือพอจะมีความหวังทำให้มันแข็งได้อีกครั้งไหมครับ
อืม เขาเรียกว่าโรคสามกษัตริย์นะคะซึ่งเจอบ่อยเบาหวานความดันไขมันสุดท้ายก็จะนำไปสู่เรื่องโรคหัวใจ
อืม
แล้วก็บางรายก็นำไปสู่โรคไตเนาะพอเป็น3โรคนี้โดยเฉพาะแค่เบาหวานตัวแรกตัวเดียวเนี่ยมันเป็นโรคที่ส่งผลกระทบหลอดเลือด
ค่ะ ค่ะ
และเผอิญน้องชายของคุณผู้ชายหรือว่าหน่วยปฏิบัติการของคุณผู้ชายเนี่ยก็ประกอบไปด้วยหลอดเลือดเป็นสำคัญ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเลยเจอได้บ่อยว่าในกลุ่มนี้จะมีปัญหาทำให้เรื่องการแข็งตัวเนี่ยมีปัญหาได้ ทีนี้อาจจะต้องปรึกษาคุณหมอ
อืม
ที่ไปรักษาเป็นประจำแล้วล่ะ
ค่ะ
ว่าอาการตอนนี้กับยาที่ทานอยู่สำหรับ3โรคนี้แล้วก็ยาโรคหัวใจเนี่ยมันมีข้อห้ามในการใช้ยาบางชนิดไหมที่เป็นกลุ่มที่ช่วยทำให้การแข็งตัวมันกลับมาเป็นปกติอย่างน้อยจะยังได้แสดงความรักกับคนรักของเราได้อยู่นะคะแต่ว่าก็อยากจะให้กำลังใจว่าในโรค3โรคนี้จริงๆเราสามารถควบคุมหรือว่าทำให้ดีขึ้นได้เนาะ
ค่ะ ค่ะ
ถ้ามีปัญหาน้ำหนักเกินอยู่นะคะแนะนำแล้วก็เชียร์มากๆเลยอยากให้ลดน้ำหนักถ้าลดน้ำหนักได้มีกล้ามเนื้อที่แข็งแรงมากขึ้นมีโอกาสหายขาดจากเบาหวานได้ซึ่งเป็นสัญญาณที่ดีเป็นความหวังที่ดีนะคะแต่ว่ามันก็ต้องอาศัยวินัยในการสร้างสุขภาพที่ดีขึ้นมาใหม่อะไรที่มันเป็นเดิมๆที่เรารู้ว่ามันไม่ดีหมอเชื่อว่าทุกคนที่ฟังอยู่รู้ว่าอะไรดี
ค่ะ ค่ะ อืม
กับร่างกายและอะไรไม่ดีความยากมันอยู่ที่ว่าเราจะรู้สึกว่าเราจำเป็นจะต้องทำอะไรที่
ค่ะ อืม
ดีกับตัวเองเมื่อไหร่สมมุติอย่างตอนนี้เรารู้สึกว่าเราอยากให้น้องชายกลับมาแข็งแรงเหมือนเดิมในเบื้องต้นเราใช้ยาช่วยไปก่อนแต่เพื่อที่น้องชายจะได้แข็งแรงไปได้นานๆไม่ต้องมาเจอกับความเสี่ยงที่เดี๋ยวมันจะเป็นโรคไตกินยาเยอะเกินไปเดี๋ยวตับจะเป็นอะไรไหมเนี่ยลองค่อยๆหาหนทางในการลดน้ำหนักซิจึงเริ่มจากเอาสองเท้าเราเดินหรือปั่นจักรยานครั้งละ 5-10 นาทีก่อนก็พอแล้วและเริ่มทำให้เป็นนิสัยถ้าเป็นไปได้ถ้ายังไม่มีปัญหาเรื่องปวดขงปวดเข่าก็เดินขึ้นบันไดที่สำคัญก็ต้องไปดูเรื่องของอาหาร
อืม ค่ะ อืม ค่ะ อืม
ยิ่งโดยเฉพาะคนที่เป็นเบาหวานเนี่ยเราจะต้องคุมระดับน้ำตาลให้ดีไม่งั้นเดี๋ยวหลอดเลือดมันก็ยิ่งแข็งยิ่งเสื่อมไปกว่าเดิมเนาะสรุปง่ายๆเลยนะปรึกษาคุณหมอก่อนว่าใช้ยาที่ช่วยเรื่องการแข็งตัวได้ไหมถ้าไม่มีข้อห้ามเผอิญว่ายาพวกนี้บางทีมันจะต้องดูด้วยว่ามันมีข้อห้ามใช้ไหมนะคะเพราะว่าเผอิญเราเป็นโรคหัวใจนึกออกไหมไปซื้อเองจากร้านขายยาสุ่มสี่สุ่มห้าไม่ได้อย่างที่สองก็จากโรคประจำตัวที่เป็นแนะนำว่าถ้าน้ำหนักเกินอยู่ให้ลดน้ำหนักจะช่วยได้มากนะคะ
อืม อา ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
รักคืออะไร